มาตรการปรับสแกมเมอร์ของรัฐบาลอนุทินมาถูกทางแล้วหรือไม่ประเมินยาแรงของรัฐบาลอนุทินจะปรับสแกมเมอร์ได้ผลแค่ไหนที่มาของภาพวสวรุตรลุลแรง BBC ไทยเมื่อ17นาทีที่ผ่านมารัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวิรกุลประกาศให้การแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์และการหลอกลวงออนไลน์เป็นวาระแห่งชาติโดยนายกยืนยันว่ารัฐบาลจะจัดการกับปัญหานี้อย่างจริงจังไม่เอื้อประโยชน์ ให้กับใครท่ามกลางเสียงคอรหาในสังคมว่าบุคคลที่เคยร่วมรัฐบาลอาจมีส่วนเกี่ยวพันกับธุรกิจหลอกลวงเหล่านี้เสียเองไม่ดูว่าชื่ออะไรตำแหน่งอะไรถ้าพฤติกรรมมันเข้าข่ายกับการกระทําความผิดอย่างชัดเจนและถ้ามีหลักฐานของการกระทําความผิดขึ้นมาไม่ดูชื่อครับใครผิดก็ต้องดําเนินการนายอนุทินกล่าวให้ความเชื่อมันกับสาธารณาชนเมื่อวันที่20ตุลาคมภายหลังเป็นประธานการประชุมปราบปรามปัญหาสแกมเมอร์ความพยายามจัดการปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้น ท่ามกลางเสียงคอรหา h t t p s w w w b b c c o m t h a i a r t i c l e slash c 8 j 2 m e n g o ว่ามีบุคคลที่เคยมีตำแหน่งในรัฐบาลนายอนุทินอาจเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลในอาณาจักรสแกมเมอร์ของกัมพูชาทำให้คำมั่นของนายกไม่สามารถสร้างความมั่นใจต่อประชาชนบางส่วนได้และทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ถึงถ้าทีลังเลไม่เต็มใจไม่พร้อม https colon s l a s l a www.facebook.com slash ทวีตเชคแคลว์พังพัน s l a โพส์ l a ส v งวี c ูบีดซูเอ็สองเีน question mark เท่ากับ n อ w ของรัฐบาลอนดทินโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับรัฐบาลของหลายชาติที่เริ่มมีมาตรการจัดการกับแก๊งสแกมเมอร์ในอาเซียนอย่างจริงจัเช่นสาราชอาณจักร และสารัฐที่ร่วมกันความบาด h t t p s w w w b b c c o m t h a i t i c k e r 4 g t p 5 k g 5 4 z 9 o เครือข่ายที่ขับเคลื่อนศูนสแกมเมอร์ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยึดบิตคอยมูลค่าราว4.8แสนล้านบาทจากเครือข่ายสแกมเมอร์หนึ่งในกัมพูชาที่มาของภาพ g e t t ม i จิส s ขณะที่เกาหลีใต้ก็เดินเกมเร็วช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา โดยเมื่อวันที่16ตุลาคมรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้พร้อมคณะได้เดินทางไปกัมพูชาและตรวจสอบสถานที่ที่ถูกอ้างว่าเป็นฐานแก๊งคอนเซนเตอร์รวมถึงนำตัวชาวเกาหลีใต้มากกว่า60รายกลับประเทศ h t www. t p s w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  e e t o r t h n e w s c o n t e n t 3 5 7 6 8 3ในบริบทที่ปัญหาสแกมออนไลน์กลายเป็นประเด็นระดับโลกไปแล้วสิ่งที่รัฐบาลไทยทำอยู่ตอนนี้เพียงพอและถูกทางแล้ว หรือไม่ BBC ไทยพยายามประมวลข้อมูลเพื่อหาคำตอบได้รับความนิยมสูงสุดมาตรการตัดน้ำไฟเน็ตได้ผลหรือไม่เมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาในอนุทินระบุว่ารัฐบาลไม่ได้อยู่เฉยและจะใช้ยาแรงจัดการกับเครือข่ายสแกมเมอร์นายกรัฐมนตรียังบอกด้วยว่าเลขาธิการกอสอทอชอรายงานว่าได้ระง,งับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ส่งจากไทยไปยังพื้นที่ต้องสงสัยว่าเป็นแหล่งสแกมเมอร์ในฝั่งัมพูชาแล้ว วันนี้ทางเลขากสอสทอชอก็ยืนยันว่าสัญญาณต่างๆที่ส่งไปฝั่งนน้นกัมพูชาในทางตรงปิดหมดแล้วส่วนเขาจะไปอ้อมหรือไปเอาสัญญาณโรมมิ่งที่ไหนมาใช้ตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนายอนุทินระบุเมื่อวันที่24ตุลาคมที่มาของภาพไทย New นิวส์ขณะที่เมื่อวันที่30ตุลาคมนายรังสิมันโรมสอสจากทัศประชาชนกล่าวขณะเสนอยติด,ด่วนด้วยวาจาเรื่อง แนวทางการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางไซเบอร์ว่ามาตรการตัดน้ำตัดไฟและอินเทอร์เน็ตที่ส่งไปยังกัมพูชาของรัฐบาลอนุทินยังไม่เกิดขึ้นจริงผมติดตามจนมารู้ว่าแม้กระทั่งในช่วงเวลาไม่นานมานี้การตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ตหรือแม้แต่การระงับยับยั้งไม่ให้น้ำมันทั้งระบบของเราไปที่สแกมเมอร์ก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงสุดท้ายคนที่ตัดกลายเป็นกัมพูชาเองวันหนึ่งถ้าเขากลับมาต่อใหม่ก็กลับไปสู่สภาพเดิม ในรังสีมันกล่าวด้านนางสาวศรเรนีอัชวรนันทกุลนักวิชาการอิสระด้านการเงินได้ระบุในโพสต์ https://www.facebook.com/share/t1fbbbqsc1 บน Facebook ถึงมาตรการตัดน้ำตัดไฟฟ้าของรัฐบาลอนุทินด้วยว่าเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพราะเครือข่ายสแกมเมอร์สามารถสั่งซื้อสิ่งเหล่านี้จากผู้ให้บริการเจ้าอื่นได้อยู่ดีใครช่วยไปอธิบายนายกอนุทินหน่อยว่าการ ตัดไฟตัดเน็ตนี่ไม่ใช่ยาแรงแต่อย่างใดเพราะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุยาแรงที่แท้จริงคือตัดเส้นเงินโดยเฉพาะที่เข้ามาฟอกในไทยและจัดการกับไทเทว์ทั้งหลายที่เป็นเครือข่ายอุปถัมภ์สแกมเมอร์เธอระบุบนโพสต์เฟซบุ๊กที่มาของภาพสมจิตรุ่งจำรัสมี b ี c ไทยด้านเจสันทาวเวอร์ผู้เชี่ยวชาญอาวุโสแห่งโครงการริเริ่มระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติโก o บอลอิน t i ิเอตี a เกนเทรนไ a เชลโลกนสัสส Crime กล่าวกับ BBC ไทยว่าการตัดทรัพยากรจากฝั่งไทยที่ส่งไปยังกัมพูชาจะไม่สามารถแก้ปัญหาเครือข่ายสแกมเมอร์ได้เนื่องจากเครือข่ายเหล่านี้มีเงินมหาศาลและมีการปรับตัวที่เร็วมากต้องอย่าลืมว่าเครือข่ายเหล่านี้คืออาชญากรรมมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐพวกเขาสามารถปรับตัวได้อย่างเร็วมากและหาแหล่งทรัพยากรอื่นๆ